สวัสดีครับผมจ่าสนะครับยินดีต้อนรับสู่E-SAN GAMER โลกแห่งเกมของคนอีสานนะครับผมนะครับมาวันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับผมนะครับมาจะบอกรายละเอียดห่าง หลังจากที่ผมบ่ได้เล่นมาดนนะครับผมนะครับ ลงแรงแล้วปะเนี่ย ลงแรงกันเลยนะครับผมนะครับผมบ่ได้เล่นมา แรมปีนะครับผมนะครับเนาะอย่าบอกหลายนะครับผม เริ่มฤดูกาลใหม่นะครับ ไปเด่นซะก่อนน่าจะเกมนะครับผมยืนยันนะครับ ยืนยันนะครับเด่นนะครับ ยืนยันนะครับ มานะครับผมเขาไปเกมแรกนะครับเนาะเขาเป็น ภาคอีสานนะครับผมหลังจากที่ ไม่ได้เล่นมาแรมปีแรมวันแรมปีแรมเดือน 2-3 ปีแล้วมั้งครับ เดี๋ยวนี้ผมจะ มาเล่นนะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีตัวอย่างเข้ามาเนี่ยนะครับผม โอ้ยเสียงรถนะครับ ผมจะเล่นตัวใดดีเนาะ แค่เดียวผมขอเล่นกิลเดอร์นะครับ เซตไอเทม บอลูนะครับเอาตามนี้แหละระเบิดพลังนะครับที่มันจัดให้เนาะ พวกรุ่นก็ซื้อไว้แต่ตั้งแต่โดนแล้วครับผมกดฟอร์มไปโหลด อย่าบอกหลายใจห้างนะครับผมนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ กาคลิปนี้ก็สิเป็น ด้นสดไปนะครับผมจะตัดออกแค่บางช่วงบางตอนนะครับผมเอฟเฟกต์จะบ่ค่อยใส่นะครับผมนะครับ มาแล้วครับผมนะครับผมนะครับผมนะครับผม เข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผมนะครับผมนะครับ กา ยิงทองไปก่อนนะครับเอาไปสัก ขอไป เล่นก้างก็ได้นะครับผมผู้ใดเนี่ย ซานิดบอก จะเล่นเกมไปยังไงเนาะ แต่ก็อย่าว่ากันนะครับเนาะยิงท่องก่อนนะครับผม ทักทายผู้ใดนี่ทุเรนบ่ครับ ตีคลิปน้ำแน่ตีคลิปน้ำแน่อย่าเพิ่งตีข่อยเด้ข่อยตีคลิปก่อนอย่าเพิ่งตีข่อย ข่อยตีคลิปก่อนอย่าเพิ่งตีข่อยข่อยยังเดี๋ยวมาเป็นได้เนี่ย อู้เทลได้เฟิร์สแบ็คครับผมทักทายไปหน่อย ปังทักทายไปอีกว่าไม่ห้ำเฮ้ยบ่ใจบ่ใจบ่ใจยิ่งถือมึงถือท่องเธอนึงมึงแตกก่อนนะมึง ใจเย็นครับใจเย็นร้อนออกมาก่อนนะครับ ใจบ่ใจบ่ นั่นแน่ สวยสวยสวย โตที่3ของทีมนะครับผมอาจจะเจอบอสหรือเปล่าบ่รู้นะครับผมแต่ก็เด่นไปด้วยนะ ตีป้อมด้วยนะ ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เล่นบน มาลอด ถ้าละลาดมาลอดกันนะวะ โอเคกำลังไปหามกำลังไปใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะไปจอดอู้ตายซ้ำตายแล้วนะครับผมอยู่เล่นกลางต่อไปเล่นล่าง เล่นล่างจัดการแว่นนะครับบอกเป็นอย่างครับ ตีคลิปไปก่อนไม่ต้องสนใจ เก็บแต้มไปก่อนครับ เอาเงินไปซื้อของก่อนนะครับผม ตัวใดเอ่ยมายังอาจจะเอ่ยมาถึงแล้วทุเล่นมาแล้ว ปั๊มอู้ป้อมตีคอยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้อมตีคอยพ่อแม่พี่น้อง แล้วค่อยสิจัดการมันนะครับผมเพราะมันที่เจอ พวกต่ำๆอยู่นะ ทักทาย ทักทายไปดอกหนึ่งฮันแน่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  ทักทายไปอีกดอกหนึ่งตีครับตีครับ ยิ่งไปอีกดอกหนึ่งโอ้ โอ้เวลซีมาแล้ว ฮันแน่ฮันแน่มานาเบิร์ดใจเย็นเดี๋ยวเติมมานาแป๊บหนึ่ง ฮันแน่เดี๋ยวทักทายเดี๋ยวทักทายเอาข้าวปอบมึงนู้นด่ะ เอาข้าวปอบมึงด้วย สวยรอข้าวปอบ มีผู้ใด เก่าคือข่อยบ่พ่อพี่น้อง แพ้เก่าคือข่อยบ่พ่อพี่น้อง เฮ้ ถ้าลาไปใจเนาะเล่นบทเนาะเล่นบทมาสอง ถ้าลาตายบ่ ถ้าลาตายครับเดี๋ยวจะไปซอยเล่นบนแล้ว ซานิดบ่ฟาร์มนะ ไปซอยเล่นบนซะก่อนแล้วจะเขาเล่นกันยังไงก็บ่ฮู้เด้อ ไปซอยเล่นบนซะก่อนนะวะ ถ้าลาพี่มาแล้วน้อง สุดตรงล็อก สวยเก็บไปหนึ่ง ไต่ครับมาหลอดนะครับ สวยมาหลอดสองเก็บไปสองแล้วครับผมโอ้โหผู้ใดคือว่าโหดเถอะวะ ฮีมันต้องแบบนี้ดิวะ ปึ้งแต่ก่อนผมเล่นฟีฟ่านะครับผม นี่ซื้อว่าเล่นฟีฟ่าบ่สะใจคือปานนี้วะ ดันป้อมนะครับป้อมกลางปล่อยไปก่อน ป้อมกลางปล่อยไปก่อนแตกแตกในป้อมมึงน่ะแตกในป้อมมึงน่ะแตกแตกแตกไปแตกไปแตกไป แตกไปหยุดก่อนโอ้โหบ่แตกบ่แตกถอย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  ถอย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 เนี่ยได้ปะ อย่าเพิ่งตีข่อยตีพ่อพี่น้อง อย่าเพิ่งตีข่อยตีพ่อพี่น้อง ข่อยเติมเลือดทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ถ้าล่ะมึงใจเย็น หลอก ตายกูเบิด ตายหนึ่ง ตายสองสวยสวย มือเฮือนแน่พี่สละ โอ้โหเก็บไปสิโตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันต้องแบบนี้ดีวะ เดี๋ยวตุ่มว่าไปเคลียร์ป้อมบนดีกว่าวะ เคลียร์ป้อมบนแล้วเขาจังอีเล่นกลางก็โดนดันได้ด้วยนะ เฮ้ยมันเจอบอทหรือเปล่าเจอบอทหรือเปล่าเนี่ย มันเจอบอทนั้นเนี่ย เจอบอทนั้นเนี่ย ของกะ ตามมันน่ะเนาะ ของกะตามมัน จัดมาให้ละวะ แน่ทุเรศ หลอก บ่ให้ลาดครับบ่ให้ลาดบ่ให้ลาด บ่ให้ลาดบ่ให้ลาด ซื้อล่วงหน้านี่ จะพาไปตีกลางป้อมเลยวะ ลาดคนกันหน้าวะ ปังอู้บ่ท่านยิ่งซาถือว่า เร็วๆป้อมให้แตกนี่คลิปซ้ำนี่ก็ ตั้มตีให้แตกที่ละตีให้แตกที่ละ ตีแตกครับแตกครับป้อมแรกแตกไป ทุเรศนะครับทุเรศนะครับ เอาเดียวกันเลยทุเรศให้ป้อมล่างถึกดันนะวะ รอกลางป้อมครับ ยิงดองอีกดอง ปัง ตายสวย ป้อมล่างตีที่ละพี่น้อง อู้มันไม่ได้ดันล่างดีกว่า บับเตอร์ไฟป่ะครับ สวยอย่ามาลาดกูมึงหมึกซ่านิด อีเรื่องเยอะเดี๋ยววะตีซอยตีซอยเดี๋ยวตีซอย เดี๋ยวตีซอย สวยกูได้มังกรนะครับผมเดี๋ยวมังกรแล้วนะครับผม นะครับบริลาเดอร์เขาเอิ้นมาตีซอย ดันป้อมไปที่ละดันป้อมไปมันแตกตีป้อมเองครับปูงไพ่สิได้ MVP มึงอย่าจื้อป้อมบนป้อมบนป้อมบน ป้อมบนป้อมบน ไม่บังหา3ตัว2ตัวเล่นกลางน่าจะไหวนะ ไม่ไหวปะ มาล้อตายไปเลยตัวนี้อ่ะ อู้คือพวกขี้อ่อนแต่ว่า อู้มาก็มาว่าท่านหอนเลยนี่พากันตายไปแล้ววะเอาแม่ เกมนี้เขามาว่ะ25-4ว่ะอ่อนอีหลีว่ะ อ่อนอีหลีว่ะดันกลางไปแล้ว ป้อมล่างป้อมล่าง หัวสิแล่นให้เสียคอยแล่นซอยเบิดบ่พ่อแม่พี่น้อง น่าจะเอาแว่นขาคิดซีไปหรอวะ ได้น่าจะได้ ถ้าลาก็แว่น ลงมาล่างนะบ่ขึ้นเทิงได้บ่เนี่ย ตายไป สวยนี่คือเขาเรียกว่าลาส ตายไป ว้า10คิวเดี๋ยวตัวนี้ ด้านล่างแล้วครับบัดนี้ ปั๊มระเบิดคิว ปั๊ม ยิงทองแห้งๆ กิลเดอร์สายเวทนะครับผมกิลเดอร์สายเวท ซื้อ1,800ก่อนนะบ่ กิลเดอร์สายเวทห่วย เล่นกลางคือดันไปไกลแต่ว่า ลอกไหมครับลอกครับผม นี่ปีลอกนึงครับ ปล่อยให้ใหญ่บ่ได้ดอกบักหำปล่อยให้ใหญ่บ่ได้ดอกบักหำ11โตไปแล้วครับ Legend Lady นี่มันสะใจจริงๆบักใดสิเขามาเขามาโดด ยิงท้องใส่คลิป ลอกกลางป้อมลอกแว่นกลางป้อม มันสาย โอ้โหปันใด มันสายโหดปันใดตีข้าป้อมตีข้าป้อม แตกเนี่ยมึงอย่าจื้อมึงบ่กันมึงแตกมึงบ่กันมึงแตก บ่กันมึงแตกบ่กันมึงแตก บัตเตอร์ไฟบ่ครับบัตเตอร์ไฟมันตีแห้งวะ ดอกเป็นดอกนึง ทักทายไปดอกนึงลอกครับตีกลางป้อมอีกเนี่ย ปัง ปัง บ่ใจบ่ใจ อู้ สวยมึงบ่เมื่อฐานมึงก็ตายตัวอีถ้าละเอ้ยแวนมาแวนมาแวนมา แวนมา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  อู้สกิลแวนเนี่ย อู้ยอันตีติดไว้ก่อน อู้ไปทาง ตายไปสวยมาลอดอู้ดีไปยังทางนั้น อู้มาลอดไม่งือสัตว์ดาวซ้ำผมไปไว้น้องผมถือสัตว์ดาวซ้ำ เอาละวะ ถ้าละสูก็บักดูด บักดูดซื้อหยังแต่ผมมาจากลืมซื้อละ บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟกับคิดซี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  ต่อไป เอาตัวนี้ก่อน2003อู้ถือสัตว์ดาวผู้ใดสัตว์ดาวของน้องมาลอดเอ้ย มาพ่อพี่น้องเขามาแล้ว ดันต่อแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาลอดบ่ครับ ข้ามาล้างแค้นเอง3ตัวก็มา สวย อย่าลาด อย่าลาดอย่าลากันตี อย่าลากันตี อู้ขี้ลาดบ่เทว ซอยคิดซีนะซอยคิดซีนะ อู้มึงบักแว่นมึงสังหารคิดซีกู เก่งจริงก็มาสิจ๊ะ หลอกครับ ชัวแมงแถมมึงมาว่าหาสิแต่ยังมึงหยามมันเกิน หยามมันเกินมาว่าต่อหน้าต่อตา หยามมันเกินหยามมันเกิน อีก600วะเฮ้ยคลิปมันเกิดหลายกว่าเก่าเด้อผมว่าเนี่ยตะกี้บ่มีปานนี้นะ ถ่ายถึกฟาร์มถึกใจสิ่งนี้มาล็อตเดี๋ยวผมจะเอามาล็อตเนี่ย มาล็อตทุเรศบ่ สวยล็อกมาล็อตมึงอย่าเจอ สวยผู้ใดลาด อุ้ยเทวมึงยิงเร็วเกินนี่เทว เทวยิงป้อมกลางไปเทวยิงป้อมกลาง เทวยิงป้อมกลาง ตูมสวย เปิดแบด ดันไปแตกไปดิครับแตกไปดิครับ สวย เอาป้อมใหญ่แล้วบ่เทว เทวป้อมใหญ่แล้วบ่แต่ก็จัดแล้วครับป้อมใหญ่ก็ได้นะครับเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ ถอยก่อนก็ได้เทวเอ้ยเทวเอ้ยถอยก่อนก็ได้เทวเอ้ย เทวถอยก่อนก็ได้ถอยเทวเทวเทว วายแตกเรียบร้อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเกมนี้ผมก็ ชนะนะครับผมไพ่สไล MVP ไพ่สไล MVP เฮ้ยไปโหลดไว้เนี่ย โอเคดาวเพิ่มขึ้น 0.9 ผมไม่ได้เด่นโดนนะครับ MVP ผู้ชนะ Y MVP คือกิลเดอร์นะครับผมนะครับ ดีเจนทเมน ดีเจน MVP เหรียญทองแทงโอเค โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็มากดไลค์ใส่กดแชร์ ถ้าแค่ก็กด Subscribe นะครับผมพอเลียนแบบมูปืนอีกแล้วมากนะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ